สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับช่องสาระพันไม้นะครับเพื่อนครับ วันนี้จะพาเพื่อนมา ปลูกแก้วมังกรในล้อยางกันนะครับเพื่อน นี่ครับ อันนี้ผมปลูกได้ ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับเพื่อนครับนี่ครับ ผมเอายางรถยนต์เก่าๆนะครับเพื่อน เอามาวางแล้วก็ใส่ดินลงไปนะครับแล้วก็เอาแก้วมังกรมา ปลูกลงไปนะครับเนี่ยกำลัง ได้ประมาณแปดเดือนครับเพื่อนแตกหน่อแล้วนะครับเยอะแยะเลยครับนี่ครับเพื่อนแล้วผมก็ใช้เหล็กเนี่ย เป็นแกนกลางนะครับเพื่อนครับนี่ครับ ยึดขึ้นไปข้างบนแล้วก็ใช้เหล็กยึดข้างบนเป็นกากบาทแล้วก็เอายางมอเตอร์ไซค์ใส่เข้าไปข้างบนครับเพื่อนเพื่อเป็นฐานให้แก้วมังกรนะครับ นี่ครับเพื่อนดูแล้วนี่ครับผมปลูกได้แปดเดือนนะเพื่อนนี่ นี่ครับแก้วมังกรนะครับเพื่อนนี่ลักษณะ นี่การเขากำลังแตกยอดแล้วเพื่อนนี่ครับสวยงามครับนี่ครับแตกยอดเต็มเลยครับนี่ นะครับ บางต้นที่ เจริญเติบโตได้ดีครับเพื่อนดูความสูงของเขานี่ครับนี่เขาขึ้นไปเกาะล้อแล้วนะครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับเพื่อนเห็นไหมครับ นี่ครับเพื่อนเห็นไหมครับ ตัวนี้เขาขึ้นไปเกาะล้อแล้วนี่ครับ นี่ อันนี้ความสูงของล้อน่าจะประมาณร้อย ห้าสิบนะครับเพื่อนครับ นี่ครับร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับ นี่ครับปลูกแบบนี้นะครับแก้วมังกรเพื่อนครับทำไมถึงปลูกแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาแก้วมังกรเขาจะออกลูกนะครับเขาจะขึ้นมาถึงตรงความสูงนะครับ ประมาณร้อยห้าสิบ แล้วก็จะแตกยอดย้อยลงมาข้างล่างครับเพื่อน พอยอดเขาเนี่ยย้อยลงมาเต็มล้อตรงเนี้ยถึงเวลาก็จะออกลูกรอบๆบริเวณที่เขาย้อยตรงนี้นะครับเพื่อนครับถึงเวลาเขาจะออกลูกตรงนี้ครับเราเลยเราต้องตั้งฐานให้เขาย้อยลงไปแบบนี้ครับ เพื่อเขาออกลูกนะครับ เพื่อนแต่ตอนนี้ผมปลูกได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนเจ็ดเดือนกว่านะครับ มันยังไม่ถึงเวลาออกลูกนะครับแต่ก็โตเยอะแล้วครับเพื่อนสูงขนาดนี้แล้วนะครับนี่ นี่ครับ นี่ดูครับนี่ครับ สมบูรณ์มากครับแก้วมังกรนะกิ่งใหญ่นะเพื่อน นี่ครับ นะครับแนะนำให้เพื่อนนะครับใครจะปลูกแก้วมังกรนี่หายางรถเก่าๆมาใส่ดินนะครับแล้วก็ใช้เหล็ก เป็นแกนนะครับแล้วก็ล้อรถแบบนี้ครับ ทำไมถึงใช้เหล็กใช่ไหมเพื่อนๆครับก็คือมันทนครับไม่ต้อง ไม่ต้องเปลี่ยนนะถ้าเราใช้แกนไม้นะเอาไม้มาใส่เนี่ยอยู่ได้ปีหรือ สองปีเนี่ยผุแล้วนะครับเพื่อนผุปุ๊บแก้วมังกรก็จะล้มนะครับสังเกตว่าบางที่เนี่ยเขาใช้ ตอไม้หรืออะไรแล้วแก้วมังกรล้มนะเพื่อนเห็นไหมครับที่แก้วมังกรมันขยายพันธุ์ได้เยอะๆแล้วมันก็ล้มนะครับแต่ถ้าเราใช้แกนเหล็กใช้เหล็กแบบนี้แล้วใช้ล้อยางรถแบบเนี้ยอยู่ทนเพื่อนๆครับห้าปีหกปีได้หมดครับ อยู่ได้นานครับเพราะว่ามัน ไม่ผุพังนั่นเองนะครับเพื่อนนี่ครับ เพื่อนทำแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับรับรองแก้วมังกรเพื่อนๆนี่ ออกลูกเต็มแน่นอนครับเพื่อนๆนี่ก็มาแนะนำเพื่อนๆให้ปลูกแก้วมังกรแบบนี้นะครับอุปกรณ์มีเท่านี้ครับเพื่อน